ครับผมกรณ์อู่ shellcolor นะครับ วันนี้มีงานเข้าใหม่นะครับ เป็นลูกค้ามาจากเพชรบุรีเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับ งานเข้าใหม่นะครับ เป็นรถ bmw e สี่หก นะครับ ตัวหน้ายกแล้วไฟยกแล้วนะครับ อันนี้เป็นรถของพี่ซีนะครับ story คันนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ พี่ซีเขาเล่าให้ฟังว่าคันนี้เขาเห็นครั้งแรกนะครับ เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วนะครับผม เป็นเพื่อนของเขาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ลืมแจ้งว่าพี่ซีนี่คันนี้นี่ขับมาจากเพชรบุรีเลยนะครับผม เพื่อมาทำสีที่เรานะครับ สมัยเมื่อ สิบแปด ปีก่อนเนี่ย เพื่อนของพี่ซีเนี่ยเขาซื้อคันนี้มานะครับ คือบ้านเพื่อนพี่ซีเขาอะมีรถเยอะ แล้วก็เป็นคนดูแลรถดีนะครับ ก็พี่ซีเขาก็เลยจองคันนี้ไว้เลยว่าเนี่ยถ้าเกิดจะขายเนี่ยขายขายต่อเขานะ อย่าขายคนอื่นนะอะไรเงี้ยครับ แต่ทีนี้เพื่อนพี่ซีเขาใช้คันนี้ปรากฏว่าใช้ไปสิบปีนะครับ กว่าจะยอมขายให้นะครับ ซึ่ง สิบ ปีที่ผ่านมาพี่ซีเล่าให้ฟังว่าคันนี้วิ่งไปยังไม่ถึงแสนโลเลยนะครับ ซึ่งพี่พี่เพื่อนเขาก็บ้านฐานะดีนะครับ รถเยอะก็เลยใช้ไม่เยอะนะครับ พี่ซีเขาก็เลยรับช่วงต่อมา แล้วก็ใช้ต่อมาอีก แปด ปีนะครับผม มีไปเก็บสีมาบ้างแล้วนะครับ แต่รอบนี้นี่ก็คือว่าตั้งใจมาทำที่เรา เราอยากจะเปลี่ยนสีไปเลยนะครับ เพราะว่าใช้สีดำมานานและอยากจะลองเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนสีดูบ้างนะครับ ก็เลยจัดส่งมาให้เราทำนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาสภาพก่อนทำมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เบื้องต้นเลยก็จะมีฝาหน้านะครับ พี่ซีเขาเคยไปเก็บสีมาแล้ว มันก็มีอาการร่อนแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นงานอาบน้ำครับ ส่วนมากก็จะมีปัญหาลักษณะนี้ก็คือพื้นมันทับกันหนาๆแล้วมันก็ร่อนนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของกันชนที่โดนเฉี่ยวชนมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะซ่อมให้หมดเลยนะครับ โดยรวมตัวรถก็มีน่าจะมีแค่ฝากระโปรงหน้าที่ที่ทำมาเนี่ยแหละครับ ส่วนอะไรที่มันยังเป็นของเดิมโรงงานอยู่เพื่อนๆดูสิครับ สิบแปด ปีแล้วพื้นก็ยังดีอยู่เห็นไหมครับ อาจจะมีแลกเกอร์ที่ที่เริ่มแบบว่า drop ไปบ้างอย่างลักษณะเหมือนเสาประตูอย่างเงี้ยครับ อันนี้พี่ซีก็เล่าให้ฟังว่านี่ก็คือไปเคลมประกันมาเหมือนกันนะครับ ไอจุดที่เป็นของเดิมโรงงานเนี่ยยังดีอยู่เลย แต่ไอที่ทำใหม่เนี่ยอยู่ไม่นานนะครับ ก็เลยทำรอบนี้ขอดีๆเลยก็เลยมาหาเรานะครับ เราก็เลยเดี๋ยวจะจัดให้นะครับผม ก็ถ้าจากที่ผมดูก็จุดที่ทำสีมาอย่างเช่นฝาท้ายเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเป็นรอยปัดสีมานะครับ ที่ถ้าเพื่อนๆดูในกล้องผมไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า มันจะมีขอบสีตรงนี้ครับ คือถ้าเกิดเป็นลักษณะที่รถที่ไม่ได้พ่นทั้งบานนะครับ เป็นพ่นปัดมาเนี่ย แรกๆมันจะสวยนะครับ แต่พอใช้ใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ไอ้ตรงจุดที่เราปัดเนี่ย มันจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นอย่างเงี้ยแหละครับ ดังนั้นผมถึงจะชอบแนะนำลูกค้าว่าอย่าไปพ่นเป็นสปอตเฉพาะจุดนะครับ คือควรจะเคลียร์แลกเกอร์ทั้งทั้งบานไปเลยนะครับ มันจะให้ผลที่ดีกว่าในระยะยาวนะครับ อันนี้ก็เลยเอาปัญหาสีที่ที่เกิดขึ้นมาให้ดูนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ เป็นเม็ดฝุ่นนะครับ ที่ที่พี่เขาไปไปพ่นมาแล้วทีนี้ มีการขัดแต่งเม็ดฝุ่นไว้นะครับ แต่ว่าก็ขัดออก ขัดน่าจะขัดออกไม่หมดอะครับ ทีนี้มัน มันโดนตอนตอนที่ทำเสร็จแรกๆมันก็คงจะมีแว็กเคลือบอยู่ก็เลยกลืนๆนะครับ ทีนี้พอมันเวลาผ่านไปมันก็ ลอยขึ้นมาให้เห็นนะครับ นี่คือลักษณะของการ ขัดกระดาษทรายที่ไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วรถสีดำเนี่ย เป็นรถที่ทำยากนะครับผมถ้าไม่ใช่คนที่ชำนาญจริงๆนี่ จบไม่ค่อยลงนะครับ ก็จะได้งานแบบนี้แหละครับเนี่ยครับ ทำที่ทำสีมาก็จะขึ้นด้านขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ โดยแต่โดยรวมถ้าเป็นของเดิมมันก็จะอยู่ทนนะครับ หลักๆโดยรวมก็จะมีอาการประมาณนี้ครับ ก็คือเป็นความ เสียหายจากการทำสีมาแล้ว แล้วก็ อยู่ไม่ได้นานเท่ากับตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราจะทำใหม่ให้ทั้งคันเลยนะครับผมเป็นสีนกแก้วเต็มระบบ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเสร็จออกมาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เอามาฝากกันแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ